ถือไว้เลย
ก็คืออะไร
มีอะไรลูก
อ่ามี หนูลาศีลแล้วค่ะแล้วหนูก็จะกลับแล้วแล้ว
ดังๆ
มามี
ลาศีลแล้วค่ะ มากราบหลวงพ่อค่ะ
ลาศีล
เราทีแล้วต้องการอะไรจ๊ะ
อ่าก็อยากจะบูชา ยาหอมแล้วก็ขอน้ำมนต์ท่าน
บูชายาหอมกับน้ำมนต์
ยาหอมไม่มี
ค่ะ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์นู่นนะ
ค่ะ แล้วก็ ก็อยากจะมี เรื่องจะถามท่านสักนิดหนึ่งค่ะ ก็คือว่า
ดังๆ
มีเรื่องอยากจะ
พูดเอาพูด
ก็
ถามหลวงพ่อค่ะ
พูดต่อ พูดไปพูดไปพูดจ่อนี่
จ้ะ จ้ะ ก็คือ ลูกอยากจะถามว่าวิธีการที่ปฏิบัติที่ท่านสอนกรรมฐานที่นี่นะลูกนำไปใช้ที่ ไปสอนคนในครอบครัวหรือ
จังหวัดอะไร
จังหวัดสุรินทร์ค่ะท่าน
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
มันเป็นของนั่นแหละของพระ พระ พระอรหันต์ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีแล้วไม่ได้ของหลวงพ่อหรอก
สาธุค่ะ ค่ะ
เอาไปสอนได้
ค่ะ
แล้วเพราะอะไร
อ่า
เธอ
เพราะว่า หนูน่ะ ปฏิบัติอยู่แล้วอยู่ที่นู่นที่วัดก็แถวบ้านนี่คือยามมีมี
พูดจ่อปาก
มีงานบุญก็คืออย่างรักษาศีลอุโบสถเข้าพรรษาอย่างนี้ก็จะไป ไปปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วทีนี้ก็ก็มองเห็นว่าคนที่เขาไม่
ดี
คือคือลูกมาที่เนี่ยดีใจมากค่ะเพราะว่าได้มารับกรรมฐานจากหลวงพ่อที่ที่ไม่เคย ไม่เคยรับที่ไหนมาก่อน แล้วก็รู้สึกดีดีใจมากด้วย
เหรอ อาโมทนาด้วย
ก็เลยอยากจะช่วยคนที่เขาแบบไม่รู้ยังยังมาไม่ถึงที่นี่
ดีมาก
แล้วค่ะ ค่ะก็ แล้วก็ไม่มีอะไรอีกก็มีแต่เรื่องรับสมัครเข้าพักลูกก็ได้มีส่วนช่วยแล้วแล้วก็ ค่ะมีเท่านี้แหละ
แค่นี้เหรอ
ค่ะแล้วก็
จดมาตั้งเยอะ
<laughs> จน มันมีอยู่แต่ว่า ถ้าพูดไป
คิดไม่ออก
ไม่คิดออกอยู่ค่ะก็คืออยากจะถามเรื่องอ่ะ เคยดูคลิปหลวงพ่ออุดมที่เคยมาสนทนากับหลวงพ่อนะ แล้วทีนี้ที่หลวงพ่ออุดมพูดถึงว่าที่หลวงพ่อบอกว่า คนที่ คนที่ บวชแล้ว ที่ว่ามีวิชา ใช้วิชาอะไรแล้วมาเป็นปอบอะไรอย่างเงี้ยลูกลูก
เออ
นี่แหละค่ะลูกสงสัย
วิชาที่ไม่ดี
อืม
เช่นวิชาคุณไสย ทำให้เขาหลงไหลงงงวย ทำให้เขาขาดสติ
ค่ะ
เช่นเอา ลูกเมียเขามาเป็นเมียเราโดยที่เขาไม่ได้รักเรา
ค่ะ
ใส่ให้เขาป่วยเจ็บตาย แล้วก็ ใช้ผี ในทางผิด อันนี้คุณไสยมนต์ดำ
จ้ะ
มันจะมีปัญหา แต่ถ้าเป็นวิชาพระพุทธเจ้า ไม่มีปัญหา สอนให้คนรักษาศีล ทำคุณงามความดี
ค่ะ
แล้วก็ มีเมตตา
ค่ะ
ทำใจให้สงบ
ค่ะ
อันเนี้ยทำไปยิ่งทำมากยิ่งดี เข้าใจป่ะ
ค่ะ ก็คือแต่ก่อนเนี่ย ที่ที่จริงลูกได้เล่าไปเมื่อวันที่สิบอ่าเดือนมีนาคมไปแล้ว ที่ว่าลูกเคยไป
เล่าใหม่ดังๆ
ไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะเหมือนว่า
เธอเป็นหมอผี
ไม่ไม่ใช่ค่ะ หนูก็เป็นชาวบ้านธรรมดาไปรักษาศีลปฏิบัติธรรมปกตินี่แหละค่ะ ทีนี้ว่า อดีตผู้ที่เพิ่นสึกมาแล้วน่ะเพิ่นเป็นเป็นพระเคยเป็นพระ แล้วก็ที่แบบทำพิธีบวชใจให้เรา แล้วทีนี้
ทำพิธีอะไรนะ
เพิ่นว่าวิ
บวชใจ
พิธีบวชใจ
พิธีบวชใจ
บวชใจ
ค่ะ นั่นแหละ
ทำไงวะบวชใจ
ก็มีบายสีแล้วก็มี ผ้าขาวมีเทียน อ่า ดอกบัวเก้าเล่มเอ้ย
อ่าพูดง่ายอุปกรณ์พร้อม
เทียนเทียนเก้าใช่อุปกรณ์พร้อมนั่นแหละก็ทำเพิ่นก็บอกว่าเออบวชใจในการปฏิบัติทีนี้ลูกมามารู้ทุกวันนี้ก็คือการปฏิบัติลูกปฏิบัติอยู่แล้ว ค่ะ
แม่ไปกิน
บวชใจด้วยข้าวของอ่ะ มันไม่ได้บวชอะไรหรอกเอาเงินไปซื้อ
สามพันค่ะเจ้าค่ะที่บวชใจ
ถ้าบวชใจอ่ะ ไม่ต้องใช้ข้าวของ เปลี่ยนนิสัย
เจ้าค่ะ
ขี้โกรธก็อย่าไปโกรธ ขี้งอนก็อย่าไปงอน
แล้วทีนี้
ขี้งกก็อย่าไปงก
เจ้าค่ะ ทีนี้
ขี้กลัวก็อย่าไปกลัว
ทีนี้เพิ่นผู้นั้นน่ะ เพิ่นสึกออกมาแล้วเพิ่นมา มาแต่งงานกับญาติญาติค่ะ ญาติแฟน
กับญาติเธอ
ญาติแฟน แล้วทีนี้ อ่า เพิ่นผู้นั้นเพิ่นเพิ่นเหมือนมีวิชานะคะแบบว่าเพิ่นมีตลับ
วิชาขาคาถาอาคม
ค่ะใช่ตลับมันเป็นตลับแบบมีที่มีผู้ชายกับผู้หญิง
สีผึ้ง
แล้วแต่แม่ครับ
ไม่ใช่ เป็นทองเหลืองตลับแล้วมีภาพผู้หญิงผู้ชายทำเรื่องอย่างนั้นอย่างว่าแล้ว
ไปกินข้าวก็ได้ถ้าแม่คิดว่า กินข้าวไม่ทันไปกินข้าว
ไม่ดี
มี นั่นแหละ ทีเนี้ยที่ที่ลูกเห็นเพราะว่า ลูกเคยไปทำงานกับเจ๊เจ๊หมายถึงเมียของเขาน่ะ ทีนี้ ก็เลยว่าไปเกี่ยวข้อง
รูปผู้หญิงกับผู้ชาย ไม่ต้องรูปหรอก เดินเข้าไปในวัดเขาก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเป็นนักบวช
ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่ พระกับชี ไม่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
เข้าใจเปล่า
ค่ะ
ถ้าเผื่อว่ามี รูปชายหญิง ไปคุกคีกัน มันก็เป็นคุณไสย
อ๋ออย่างนั้นลูกเข้าใจแล้วค่ะ
เรื่องของมนต์ดำ เรื่องของ ไอ้พวกน้ำมันพาย หลงไหลเพลิดเพลินมัวเมา
ค่ะ
ห้ามคบ
เพราะเพราะว่า เจ๊น่ะ ที่เป็นญาติลูกพี่ลูกน้องน่ะ ที่เพิ่นก็โดนแบบเพิ่นก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเออโดนเหมือนมีอะไรมาร่วมเพศอะไรประมาณนี้นะท่าน
และเจนั่นมีสติอยู่กับตัวเปล่า
ที่นี่ทาง แต่แต่ก่อนช่วงแรกเจ๊ก็ไม่มีสติค่ะเพราะเจ๊นั้นอยู่สหรัฐอเมริกาค่ะไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย
ไม่มีสติ อะไรนะ
แม่เขาอยู่สหรัฐอเมริกาคนที
คน่ที่โดน
คนที่โดนนะครับผม
ไอ้เจ๊ที่เคยเคยเคยมาเล่าเป็นเจ้าของร้านใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะที่ว่าหนูทำงานรีสอร์ท
ใช่ครับ
ที่ว่าบริหารเรื่องเงินรีสอร์ทใช่
เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเคยมาเล่าใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะวันที่สิบมีนา
เจ๊ไม่รอดหรอก
ค่ะหลวงพ่อจำได้
เพราะว่ามันมีคนนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่แล้ว
ผู้ชายคนนี้ไปอยู่ในร้านใช่ไหม
ใช่
มันก็ต้องเล่นในเจ๊ดิ
แล้วทีนี้ตอนนั้นหนูโดนหนักมากหนูถึงออกจากรีสอร์ท
น้องชาย
แม่เขาเคยโดนแล้วหนักมากเขาเลยออกจากรีสอร์ทมา
ค่ะก็
ก็ใช่ไงผู้ชายมันมีของมาเล่นทุกคนน่ะ
ครับ
ค่ะใช่
ผีในตัวมันน่ะมันเห็นผู้หญิงคนไหนแบบว่าโอเคพอมีแววที่จะมาเอาเงินมาให้มันมาสนองมันได้มันก็เที่ยวไปป้าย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 ผู้หญิงที่อยู่รอบตัวมัน
อืม ค่ะ
ก็จะหลงไหลงงงวยแล้วก็แล้วก็ข้างใครมัน
ค่ะใช่
เดี๋ยวนี้มันไม่ทำมาหากินหรอกมันก็ไปป้ายผู้หญิงแล้วมันก็ให้ผู้หญิงไปหาเงินมาให้มัน
อืม
ไอ้เจ๊ก็เลยเสร็จ
แต่ทุกวันนี้เขาก็เลิกกันแล้วนะคะแต่
เขาเลิกกันน่ะแต่ถ้ามันโทรมาเมื่อไหร่เจ๊ก็ต้องไปอยู่ดีคือ
อืม
หมอก็ไปป้ายคนอื่นไงแล้วมันก็สั่งไอ้เจ๊บอกว่าห้ามตามไอ้เจ๊ต้องเชื่อมัน
อืม
มันมีคนไงมันมีคนไงมันถูกของมันก็คลั่งไคล้ก็มากเลยนะแบบมากถึงมากที่สุดไอ้ผู้ชายก็อยู่มันมาห้าปีแล้วผู้ชายก็เบื่อมัน
ค่ะ
เฮ้ยมันต้องตามฉันนะพอมันต้องเชื่อไงเพราะผีในตัวมันเชื่อไงไม่ตามแล้วมันก็ยังแบบยังอะไรอาวรณ์อยู่ไม่ตามทั้งสองปีแล้วนะแล้วมันก็มานี่เพื่อนมันก็พามาเพื่อนมันก็บอกว่าหลวงพ่อเพื่อนเนี่ยคนเนี้ยผิดปกติไปแล้วถามไอ้คนที่มันถูกของบอกว่าเธอว่าเธอผิดปกติป่ะไม่ผิดปกติหรอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วยังคิดถึงเขาป่ะก็ต้องคิดถึงเขาทุกวัน
อืม
แล้วเขาไม่เจอกี่ปีแล้วก็เลิกกันไปหลายปีแล้วแล้วถ้าเขาโทรมาไปไหมไปสิรออยู่ จะบ้าตาย
หนู
มันถูกของ
หนูก็โดนไปด้วยอะตอนนั้นน่ะแต่ว่าหนูก็มีจิตที่
นี่ก็แสบเลย
เผลอไปเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าทุกวันเนี่ยหนูมีสติแล้วค่ะ
คิดถึงเขาอยู่เปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องคิดถึงค่ะ
ไม่ถ้าถ้ามันมีไงมันมีแบบว่าพอเสกมันมันเสกมันท่องอะไรไม่รู้ไอ้เจนี่นะไอ้เนี่ยมันต้องกลับไปหามันเลยบอกว่าโอ้ยรออยู่ตั้งนาน
แล้ว มีอีกข้อหนึ่งค่ะจะถามท่านก็คืออ่าคือผู้ชายคนเนี้ยพอพอเพิ่นสึกออกมาแล้วเพิ่นก็บวชกลับเข้าไปใหม่แล้วทีนี้เจ๊กลับมาจากเมืองนอกก็พาหนูไปด้วยคือพาไปเหมือนไปวนไปเวียนไปวนไปเวียนจะให้สึกอีกอะไรประมาณเนี้ยหนู
ผู้หญิงไอ้เจนี่เหรอ
ก็คือผ
เลย
พระ
ู้ชายคนเนี้ยเคยบวชแล้วออกสึกออกมาใช่ไหมครับแล้วทีนี้เขาก็หวนกลับไปบวชใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเจ๊ที่อยู่ต่างประเทศมาแล้วก็พาแม่เขาไปด้วยแล้วพยายามเจ๊เนี่ยพยายามจะให้พระองค์เนี้ยที่ไปบวชกลับไปบวช
ค่ะ แล้ว ค่ะ ค่ะ ทีนี้
ศึก
สึกมาอีกอะไรเงี้ย
ทีนี้
พอเจมันถูกของแล้วไง
ทีนี้
ครับ
หนูหนูอยากรู้ว่าหนูนี่จะมีกรรมอะไรร่วมกับเพิ่นพวกเพิ่นไหมที่ว่าหนูเข้าไปข้องเกี่ยวเพราะหนู เหมือนเหมือนกับมือขวาเพิ่นน่ะต้องไปไหนไปด้วยน่ะ
ไม่มีหรอกเพราะว่าไอ้เธอก็ถูกของด้วยมันก็ใส่เธอด้วย
อ่าใช่ ก็คือเรื่อง
เพราะว่ามันใส่มันก็ต้องใส่คู่หมดอ่ะ มันไม่ไปใส่เดี่ยวหรอกมันต้องใส่สมุนด้วย แล้วมันก็จะบอกว่า เธอ ไปกล่อมไอ้เจ๊มามันจะมีผีสองสามตัวผีตัวหนึ่งอยู่กับไอ้เจ๊ผีตัวหนึ่งอยู่กับเธอ ไอ้ผีคู่นี้เนี่ยมันเป็นผีสมุน
อืม
มันก็เอาผีสมุนมาใส่เธอ แล้วเอาผีตัวแม่ไปใส่ไอ้เจ๊ แล้วเธอก็เลยงงงวย
ค่ะ
แล้ว ไอ้เจ๊ก็เลยคลั่งไคล้หลงไหล มันเสกเมื่อไหร่ผีในตัวไอ้เจ๊
ตอนแรกก็
ก็จะร้อนรนอยากจะ ไปอยู่กับไอ้พระนี่
ค่ะ
อันนี้พระนี่เป็นพระอยู่ ทำไมมันถึงเป็นพระเพราะเป็นพระเนี่ยมันง่ายไงมันหลอกเขาได้ง่ายไง มันก็จะถือว่า เวลาผู้หญิงมาเยอะแยะใช่ไหมอ๋อดูเด้ไอ้นี่มันสวยดีเว้ย มันก็ไปป้าย
ค่ะ
ไอ้นี่มันรวยมันก็ไปป้าย
ค่ะ
<laughs> มันพระมันหากิน เพราะนั้นไอ้เจ๊เสร็จแน่นอน และสามีเจ๊มันมีป่ะล่ะ
ก็
เลิกไป
หนูได้ยินว่าเขากลับไปคืนดีกับฝรั่งแล้วค่ะที่
ไอ้เจ๊กลับไปคือฝรั่ง
สหรัฐ ใช่ค่ะ
มันก็สั่งไอ้เจ๊นี่แหละ กลับไปเอาเงินมาให้มัน
อืม
ไอ้ผู้ชายไม่รักไอ้เจ๊หรอก
คือ ทุกวันเนี่ยหนูไม่ได้ติดต่อกับ กับทาง
ไอ้เจ๊ก็ถูกผี
แฟนเจ๊เจ๊หรือทั้งสองฝ่ายคือหนูหนูยุติการ
มันไม่มีปล่อยกันหรอกมันคู่กัน
ติดต่อ
ไอ้ผู้ชายมันเรื่องอะไร มัน เวลาไม่มีเงินมันก็ เธอ หาเงินให้หน่อย ไอ้ผู้หญิงเนี่ยก็ไปหาที่ไหนมันก็ไปหลอกไอ้ฝรั่งอีก
อ๋อ
เอาเงินมาให้ เอาเงินมาได้เสร็จก็ไปให้ไอ้พระตัวนี้แหละ เขาก็ทำกันอย่างนี้นั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ต้องหากิน
ก็
<laughs> เขาเรียกว่าประหยัดเวลามันมีไอ้ ลูกศิษย์เรามันขายน้ำอยู่ดีๆอยู่ๆไอ้เพื่อนมันเป็นผู้หญิง ถูกของ มาหามันที่ร้าน ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ก็แนะนำให้มันรู้จักไอ้ผู้ชาย
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้เจ๊ขายน้ำเนี่ย ถูกผีเข้าเลยไม่หลับไม่นอนเลย
อ๋อ
ไอ้ผู้หญิงที่พามาเป็น เป็นสมุนของไอ้ผู้ชายคนไอ้เป็นสมุนของไอ้หมอผีแล้วกันไอ้พระนี่เป็นหมอผี
ค่ะ
อันนี้
ค่ะก็
เธอถามว่าเธอบาปหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะใช่
ถ้าเธอรู้ว่าเธอจะทำหรือเปล่าล่ะ เธอรู้เธอก็ไม่ทำ
ใช่
แต่เพราะว่าเธอถูกผีเข้าไปแล้ว ครอบงำ มันก็เลยทำให้แบบว่า ใจอ่อนไปกับเขา
ค่ะก็คือตอนนั้นน่ะเจ๊ใช้อะไรทำอะไรทำหมดเพราะว่าเจ๊อยู่เมืองนอกอ่ะส่งเงินมาให้หนูเอาเงินน่ะใส่พานไปให้เขา
ทำหมด แต่ตอนนี้ยังคบกันอยู่ป่ะ
คะ
ตอนนี้ยังคบกันอยู่ป่ะ
คบกับใคร
คบกับเจ๊อะ
คบคือตอนนี้หนูยุติการคบทั้งสองฝ่ายทั้งทั้งแฟนเจ๊ทั้งเจ๊นั่นแหละหนูไม่ไม่ยุ่งเลย
ก็ดีแล้วเธอก็ไม่ได้ไปคิดถึงมันเธอไม่ได้ไปพูดถึงมันแล้ว
สี่ปีแล้วค่ะ แต่ว่าตัวหนูอ่ะก่อนที่หนูจะมาน่ะหนูอาการสาหัสมากหนูเบลอเหมือนคนไม่รู้เรื่องดำปีที่ที่ท่านเห็นนั่นแหละ
อาการเธอสาหัสเหรอ
จ้ะที่ที่มาวันนั้นน่ะที่มาเมื่อวันที่สิบมีนาก็คือหนูที่ว่าเจ็บ
เธอเป็นอะไรตอนนั้น
เป็นจ้ำเป็นอะไรแต่ว่ามาสื่อก็บอกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นมือปืนนะคะท่าน
หายไปไหนหนึ่งวะ โอเค เธอเป็นจ้ำหายยัง
ตอนนี้จ้ำหายแล้วค่ะ
ดีแล้ว
แล้วก็เมื่อเช้านี่นั่งสมาธิมันมันจะมีความร้อน ร้อนร้อนร้อนมากค่ะเมื่อเช้า
ความร้อนยังจุดโผล่อยู่เหรอ
ค่ะ แล้วก็ ที่ที่หนูเป็น รุนแรงมากๆมันหายไปแล้วแต่ตอนนี้มันจะมีแค่อาการร้อนแล้วก็ อ่า มีบ้างนิดหน่อยนะคะตรงตรงสะโพกตรงก้น มีอะไรเสียบ
ครบกำหนดเมื่อไหร่จะครบกำหนด
หนูครบกำหนดแล้วหนูลาศีลเมื่อเช้าแล้วค่ะท่าน
เมื่อเช้าแล้วเหรอแล้วตอนนี้ยังร้อนอยู่ป่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่ร้อน
เอาไม่ร้อนก็จบอย่าไปคิดถึงมัน
ค่ะสาธุค่ะ
ไม่มีอะไรละ
ค่ะ
แล้วก็อย่าไปคบเลยถ้าเผื่อเจ๊มัน เจ๊มันไม่ฟังเรา
อ่าแล้ว หนูอยากรู้ว่าสิ่งที่เขาส่งมานั่นน่ะมันเป็นผีปอบอะไรไหม <laughs> เพราะว่าที่
ไม่มีอะไรแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ไม่มีอะไรแล้วอ่าสาธุค่ะ
ไม่ต้องไปถามถึงมัน
ค่ะ
เอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆใจเปล่า
ค่ะก็ อย่างนั้นก็วันนี้หนูก็จะกราบลาท่านจะกลับสุรินทร์เลยแล้วก็
เออดีละ
จะขอน้ำมนต์แล้วก็บูชายายาหอมท่านค่ะท่าน
ยาหอมไม่มีต้องไปถามไอ้พวกข้างในดูมันมีเปล่าวะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไอ้เพี้ยมันทำอยู่ป่ะ
ลูกไม่รู้เหมือนกันครับยังมายังไม่ได้เห็นอะไรเลย
อ่าโชคดีตั้งใจปฏิบัติก็จะได้หมดเวรหมดกรรมแล้วมีแต่ความสุขความเจริญเทวดาคุ้มครองแล้วอย่าไปหวนกลับไปหาเขาอีกตามนี้
เจ้าค่ะสาธุ
โชคดีเอาว่ามา